การยกระดับความปลอดภัยให้แก่ผู้ขับขี่ โดยการแก้ไขและปรับปรุงบริเวณจุดเสี่ยงบนท้องถนน นับเป็นภารกิจสำคัญที่ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนกรุงเทพมหานครให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โค้งอันตราย บริเวณหมู่บ้านสุนทรห้า เป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงของพื้นที่เขตบางบอนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ภายหลังจากการประสานภาคีเครือข่ายให้เข้าไปดำเนินการตรวจสอบบริเวณโค้งอันตรายหมู่บ้านสุนทรห้า พบว่าสภาพแวดล้อมทางกายภาพของพื้นที่มีทางร่วมทางแยกอยู่บริเวณทางโค้ง และมีเสาไฟฟ้าแรงสูงที่คอยบดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง โดยเฉพาะในเวลากลางคืน ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนกรุงเทพมหานคร จึงได้มีมาตรการเพิ่มความปลอดภัย โดยดำเนินการติดตั้งป้ายจราจร เตือนทางร่วมทางแยกก่อนถึงทางโค้ง ตีเส้นชะลอความเร็ว พร้อมขีดสีตีเส้นผิวจราจร เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ทั้งเวลากลางวันและกลางคืน
เวลาขับขี่ก็รู้สึกปลอดภัยขึ้น เพราะมีเส้นชะลอความเร็ว
อุบัติเหตุลดน้อยลงเยอะเลย เพราะแต่ก่อนขายของอยู่ตรงนี้จะเห็นคนหลุดโค้งบ่อย
แต่ก่อนขายของอยู่ตรงนี้เห็นอุบัติเหตุเยอะเลยค่ะ ขอบคุณสวทกทมที่เข้ามาช่วยแก้ไข ขอบคุณนะคะ
และนี่ก็เป็นหนึ่งในภารกิจที่มาจากความใส่ใจและห่วงใยทุกการขับขี่ จากศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนกรุงเทพมหานคร เราจะขอเดินหน้าเร่งแก้ปัญหาเพื่อให้โค้งอันตรายไร้อุบัติเหตุในที่สุด ติดตามภารกิจการดำเนินการแก้ไขจุดเสี่ยงบริเวณโค้งอันตรายต่อไปได้ใน Mission Zero Story โค้งร้อยศพ อี พี สาม รับผิดชอบถนนปลอดภัย เราเริ่มทุกคนร่วม